พาคุณผู้ชมไปดูสไปเดอร์แมนกันบ้างนะคะ ถ้าพูดถึงชื่อนี้หลายคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะสไปเดอร์แมนก็ต้องเป็นฮีโร่
เป็นซูเปอร์ฮีโร่เลยแหละ
ครับ
จริงค่ะ แล้วก็เป็นขวัญใจของทั้งเด็กๆอะของคุณเนี่ยดิฉันก็เชื่อว่าต้องชอบเหมือนกันนั่นแหละ
ครับ
แต่ว่าคราวนี้ที่จะพาไปดูนะคะ ไม่ได้มาในคราบฮีโร่ มาในคราบโจรซะเอง
คือตรงกันข้ามกันเลย
สุดขั้วเลยค่ะอะพาไปดูโฉมหน้าของคิดสไปเดอร์แมนกันหน่อยนะคะ นี่เป็นโฉมหน้าของโจรย่องเบานะคะ แอบปีนฝ้าเพดานแล้วก็ไปฉกมือถือของร้านค้าทำมาอย่างน้อยๆสิบกว่าครั้งแล้ว เอามือถือไปทั้งหมด สองร้อย กว่าเครื่องคุณผู้ชม นี่คือนายสมคิดแต้มงามนะคะ อายุ ยี่สิบเก้า ปี ฉายาคิดสไปเดอร์แมน เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาธนบุรี ข้อหาคือลักทรัพย์ในเวลากลางคืน โดยทำอันตรายสิ่งกีดกั้นคุ้มครองบุคคลหรือว่าทรัพย์สิน ก็ถูกตำรวจจับกุมได้พร้อมกับของกลาง ของกลางที่เขาไปเจอเนี่ยนะคะ เป็นโทรศัพท์มือถือใหม่แกะกล่องทั้งนั้นเลย หลายยี่ห้อค่ะ ทั้ง Samsung Oppo Vivo สามสิบเอ็ด เครื่อง แล้วยังมีเงินสดอีกเงินสดนะคะ หนึ่งหมื่น บาทด้วยกัน เจ้าหน้าที่เขาไปจับกุมได้ที่ห้องพักอาคาร ซี บี Mansion ตรงแถวแถวบางขุนเทียน ทีนี้ทางผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปด พลตำรวจตรีมนตรียิ้มแย้มก็เล่าให้ฟังบอกว่าตั้งแต่ช่วงเมษายนที่ผ่านมาแล้วค่ะ ที่คนร้ายคนนี้เนี่ยเขาพรางตัวปีนฝ้าเพดานขึ้นไป แล้วก็ไปลักทรัพย์ตามร้านต่างๆ หลายพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นที่เพชรเกษม อ้อมใหญ่ แถวบางใหญ่ บางกระดี บางบอน แล้วหลายครั้งก็มักจะลงมือช่วงกลางดึกๆนะคะ ที่ผ่านมาผ่านไปแค่สองเดือนเท่านั้น แต่ปรากฏว่าคว้าโทรศัพท์มือถือไป สองร้อย กว่าเครื่อง ความเสียหายแต่ละรายนี่มีมากถึงเกือบหลักแสนบาทด้วยกัน ก็มาทราบตอนหลังก็คือนายคนนี้นี่แหละค่ะ คือนายสมคิด ซึ่งพฤติกรรมก็คือว่าเขาจะไม่มีที่พักเป็นหลักเป็นแหล่ง เดี๋ยวก็ย้ายไปอยู่ตรงโน้นย้ายไปอยู่ตรงนี้บ้าง
ครับ
จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยไปพักที่อาคาร ซี บี Mansion แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ตามไปจับกุมตัวได้สำเร็จ
ครับผู้ต้องหาก็ยอมรับครับคุณผู้ชมบอกว่าเรียนจบป หก จริงๆเคยรับจ้างทำงานก่อสร้างแต่ทนสภาพความเป็นอยู่ของคนงานไม่ไหวก็เลยตัดสินใจเลือกทางผิดเบนเข็มมาเป็นโจรลักทรัพย์อาศัยความครับที่ตัวเองชอบดูหนังแอคชั่นต่างประเทศลองหาหน้ากากหมวกแก๊ปปลอกแขนมาสวมใส่แล้วก็เอาอุปกรณ์เชือกเนี่ยแหละครับเป็นไอเดียสำหรับการโรยตัวลงมาจากฝ้าและที่เขาตัดสินใจเลือกโทรศัพท์เฉพาะระบบ Android ยี่ห้อที่ตลาดนิยมนะครับก็คือพอเอาไปขายตามร้านตู้กระจกก็ขายได้ง่ายตู้ละประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง เจ็ดพัน
ครับ
บาทต่อเครื่องนะครับรวมถึง iPhone เขาบอกไม่เอาเพราะว่า iPhone มันมีระบบเดี๋ยวพอขโมยไปเนี่ยก็จะตามรอยได้ง่ายนะครับก็เลยตัดสินใจทำการแบบนี้ขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อ่าครับสุดท้ายแล้วครับไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่า Android สุดท้ายก็ไม่พ้นมือตำรวจนะครับก็ถูกจับกุมตัวได้ในที่สุดผู้เสียหายท่านอื่นๆนะครับที่อาจจะเคยถูกโจรเนี่ยลัก
ครับ
ค่ะ
ขโมยนะครับเข้าไปขโมยของนะครับโดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือก็สามารถที่จะเดินทางไปดูโฉมหน้าผู้ต้องหาที่โรงพักได้นะครับ
ค่ะ